ภาพใหญ่ของทองคำนะครับ ทุกคนฟังไว้นะ ภาพใหญ่ทองคำยังมีเป้าเหลืออยู่ที่ สี่พันเจ็ดร้อยห้าสิบเอ็ด ดอลลาร์ มันเป็นเป้าของ time frame month เมื่อไหร่ไม่รู้ สี่พันเจ็ดร้อย มีโอกาสขึ้น อันนี้พอมาดู time frame day ตอนนี้ time frame day มันกำลังฟอร์มพักตัวนะครับ ส่วนตัวผมอะแอบมองว่าอยากให้มันใจนะ อยากให้มันกดลงมาแต่ไม่อยากให้มันหลุด เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับ
อืม
เพราะว่าถ้า day มันย่อลงมาตรงนี้แล้วหลุดอ่ะ มันจะเป็นการนำลง กลายเป็นว่าลงรอบเนี้ยถ้าหลุดอ่ะมันลงแรง ก็เลยไม่อยากให้มันหลุด ถ้าถ้าถ้าทองคำตอนนั้นมันจะเมื่อไม่กี่วันจะดีดแรงนะ มันต้องเป็นแบบนี้ขึ้นลงขึ้น แล้วย่อลงมาแค่นี้ ไม่หลุดไม่ไม่ overlap ตรงนี้ แล้วก็ดีดมันจะแรง แต่บังเอิญว่ามันมีแรงขายเยอะ ลงมา overlap หัวตรงนี้ พอ overlap ปุ๊บแรงอัลกอริทึมใหม่จะทำงานทันทีว่าเฮ้ยถ้า overlap แรงมันจะหายไป พอหายไปเสร็จมันก็เลย rebound ขึ้นมาก็เลยโดนแรงกดจากอัลกอริทึมที่บอกว่าเทรนเริ่มเปลี่ยน ดังนั้นเราลองมาดูคร่าวๆ ลองแบบ worst case ว่าถ้าสี่ชั่วโมงลงเนี่ย มันจะลงไปได้ถึงไหน
Follow the Future สัมมนาการลงทุนครั้งยิ่งใหญ่แห่งปี ที่กลับมาอีกครั้ง พร้อมกับธีม Win the เอ ไอ Era Seize the Alpha Survive the Bubbles ที่จะพาคุณรู้ก่อน เห็นก่อน ลงทุนก่อน พบกับสุดยอด speakers ของเมืองไทยและระดับโลก ทั้งหมดนี้อัดแน่นใน แปด Sessions เข้มข้น ที่จะเปิดมุมมองใหม่ของเศรษฐกิจ เอ ไอ และหุ้นศักยภาพ สิบ เด้งที่อาจเปลี่ยนชีวิตคุณไปตลอดกาล
Follow the money.
พี่แมนครับ ตอนนี้เราขอทองคำหน่อยครับ เพราะทองคำมันไม่ไปไหนมาสักสัปดาห์แล้ว พี่แมนปกติใช้ทอง ใช้ทองคำ time frame ไหนครับพี่แมน
ทองคำจริงๆเอ่อผมเล่นเร็วมากครับ เล่นเล่นสนุกมาก <laughs> คือทองคำตอนอ๋อตอนนี้ลบทิ้ง
<chuckles>
เมื่อกี้พอดีไลฟ์สดอ่าไลฟ์สอนคนเนี่ยมีคนติดทองคำผมก็เลยเขียนว่าติดทองคำเดี๋ยวจะงงว่าติดอะไร
อืม อืมครับ โอเค
อ่าทองคำอันนี้ลากค้างไว้ว่ามันมีโอกาสลงมาแบบนี้อ่าเดี๋ยวผมขอแกะใหม่ผมจำไม่ได้ละแผนคืออะไร
อันนี้ time frame time frame อะไรนะครับพี่แมน
อันนี้ time frame สี่ชั่วโมงครับ เดี๋ยวผมขอดูตั้งแต่ถ้าถ้าเอาทองคำนะครับอ่าถ้าถ้าแนะนำทองคำอย่างนี้เลยดีกว่า
สี่ชั่วโมง อาได้เลยครับ
มันเนี่ยนะนะครับ
Month
ภาพใหญ่ของทองคำนะครับ ทุกคนฟังไว้นะ ภาพใหญ่ทองคำยังมีเป้าเหลืออยู่ที่ สี่พันเจ็ดร้อยห้าสิบเอ็ด ดอลลาร์อ่ามันเป็นเป้าของ time frame month เมื่อไหร่ไม่รู้ สี่พันเจ็ดร้อย มีโอกาสขึ้นนะครับ แปลว่าอะไร แปลว่าถ้าคุณมั่นใจว่าสมมุติคนเล่นเล่นพวกอย่างนี้นะครับ คุณวางเงินไว้ สี่พัน เหรียญ แล้วคุณเล่นแค่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง หลอตนะครับ หรือว่าเล่นเล่นนั่นน่ะเพราะการเล่น ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง หลอตเนี่ย แปลว่าคุณจะโดนกิน เวลาคุณผิดทางคุณจะโดนกินทีละหนึ่งดอลลาร์ ดังนั้นถ้าคุณวางเงินไว้ สี่พัน เหรียญ สี่พัน ดอลลาร์ แล้วคุณเล่น ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง หลอต ต่อให้มันลงไปยังไงอะทองคำไม่มีทางเหลือ ศูนย์ ดอลลาร์แน่ ถูกไหมครับ นั่นแหละ พอร์ตไม่มีวันระเบิด แปลว่าพอมันลงมาลงมาสุดท้ายเดี๋ยวมันจะ rebound ขึ้นไปทำกำไรให้คุณเอง เพราะว่าเป้าใหญ่เหลืออยู่ที่ สี่พันเจ็ดร้อยห้าสิบเอ็ด ดอลลาร์ อันนี้เป็นแค่แนวคิดให้ฟังนะครับ ซึ่งคนส่วนใหญ่ทำไม่ได้หรอก เพราะว่ามันไม่ใช่แนวคิดที่คนส่วนใหญ่เข้าใจ สี่พันเจ็ดร้อยห้าสิบเอ็ด
อืม
ดอลลาร์ เป้าใหญ่ คราวนี้มาดู time frame week time frame week จริงๆเนี่ย week ควรย่อหนึ่งเที่ยว week ควรย่อหนึ่งเที่ยว แต่ตอนนี้เนี่ยจากรูปแบบการแกะนะครับ week เนี่ยถูกถอดออกจากเกมเล่นไปพักใหญ่แล้วนะครับคำว่าถูกถอดออกจากเกมแปลว่าอัลกอริทึมของทั่วโลกเนี่ยไม่ได้ทำงานอยู่บน time frame week เพราะว่ามันผิดหลักหลาย ๆ อย่างจน time frame week เนี่ยเขาเรียกว่าไม่มีทรงเลย วิ่งขึ้นแบบไม่มีทรง มันก็เลยกลายเป็นว่าผมเลยมองว่า time frame week ไม่ได้อยู่ในเกมการเล่นของภาพของของทั่วโลก ทั่วโลกเล่นด้วย time frame month ดังนั้น time frame month เนี่ยเป้าเหลืออยู่ สี่พันเจ็ดร้อยห้าสิบเอ็ด แล้วก็ time frame day คราวนี้พอมาดู time frame day ตอนนี้ time frame day มันกำลังฟอร์มพักตัวนะครับ จะเห็นว่า time frame day เนี่ยถ้า oversold คราวที่แล้วมันอยู่นี่ขึ้นมา overbought ลง oversold ดีขึ้น overbought ภาพของ time frame day มันขึ้นอย่างนี้ครับ day นี่เยอะแล้วนะ day ขึ้นมาแบบนี้แล้วก็ย่อลงมา คราวนี้เนี่ยมันอยู่ตรงเนี้ยไม่มีใครรู้ว่ามันจะยังไง ส่วนตัวผมอะแอบมองว่าอยากให้มันใจนะ อยากให้มันกดลงมาแต่ไม่อยากให้มันหลุด เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับ
อืม
เพราะว่าถ้า day มันย่อลงมาตรงนี้แล้วหลุดอ่ะ มันจะเป็นการนำลงนำลงของ day เป็นเป็นเทรนขาลงของ day ถูกไหมครับ แล้วมันจะนำให้ week อะอัลกอริทึมของ week อะกด oversold ลงมาด้วย กลายเป็นว่าลงรอบเนี้ยถ้าหลุดอ่ะมันลงแรง
อืม
ก็เลยไม่อยากให้มันหลุด ตามภาพนะครับ แปลว่าทองคำตอนเนี้ย เราต้องมานั่งลุ้นว่าเฮ้ยลงมาเนี่ยอย่าหลุดหรือไม่ต้องลงก็ได้ day day ไม่ต้องลงก็ได้ ให้ดีกลับขึ้นมาให้งงๆแบบนี้แหละ ตอนเนี้ยที่คนงงๆกันเพราะว่ามันมันมันสู้กันอยู่ครับ
อืม
มันมีอัลกอริทึมสู้กันอยู่ คราวนี้ผมจะย่อยลงมาที่ time frame ที่คนที่คนทั่วไปเขาเล่นกันก็คือตั้งแต่ day ลงไป ก็คือ oversold ดีขึ้นตรงนี้
อืม
ดังนั้นการลง oversold ต้องย้ำนะครับ ลง oversold ทองคำห้ามหลุด low ตรงนี้ ห้ามหลุด low พอห้ามหลุด low เสร็จผมก็ย่อยไปที่สี่ชั่วโมง
อืม
สี่ชั่วโมงตอนนี้เนี่ยไม่มีหัวขาลงนะครับ
อืม
ความโชคดีคือไม่มีหัวขาลงเช่นกัน แต่ถ้าหลุด low ตรงนี้ลง ตอนเห็นภาพที่ผ่านมาไหมครับ ขึ้นลงขึ้นลงขึ้น แล้วก็รอลง มันก็เลยเป็นภาพแบบนี้ เห็นภาพไหมครับ ซึ่งตอนที่ขึ้นเนี่ย ตอนที่ถ้าถ้าถ้าทองคำตอนนั้นมันจะเมื่อไม่กี่วันจะดีดแรงนะ มันต้องเป็นแบบนี้ขึ้นลงขึ้น แล้วย่อลงมาแค่นี้ ไม่หลุดไม่ไม่ overlap ตรงนี้ แล้วก็ดีดมันจะแรง แต่บังเอิญว่ามันมีแรงขายเยอะ ลงมา overlap หัวตรงนี้ พอ overlap ปุ๊บแรงอัลกอริทึมใหม่จะทำงานทันทีว่าเฮ้ยถ้า overlap แรงมันจะหายไป พอหายไปเสร็จมันก็เลย rebound ขึ้นมาก็เลยโดนแรงกดจากอัลกอริทึมที่บอกว่าเทรนเริ่มเปลี่ยนนะครับ แปลว่าอะไร แปลว่าต่อจากนี้ถ้า สี่ชั่วโมงเกิดหลุดลงมาตรงนี้ลงมาเนี่ยมันจะลงมาต่อ ดังนั้นเราลองมาดูคร่าวๆลองแบบ worst case ว่าถ้าสี่ชั่วโมงลงเนี่ยมันจะลงไปได้ถึงไหนเราก็ลาก Fibo
อืม อืม
ผมจะลาก Fibo เป็นสีน้ำเงินนี่สี่ชั่วโมงนะครับเป็นสีน้ำเงินแปลว่าการลงมาเนี่ยอย่างน้อยๆมันอาจจะมีการ cluster ของสี่ชั่วโมงกับ day อยู่ตรงโซนนี้
อืม
สามเก้าหกเนี่ยสามเก้าหกสอง สามเก้าหกสองนะประมาณนี้ เดี๋ยวผมลองทำแนวรับผมจะทำเป็นสีแดงนะครับดังนั้นรับแรกผมจะให้เป็น จุดๆแบบนี้ก่อนส่วนรับที่สองเนี่ยจะเป็น หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด ผมจะให้เป็นเส้นประแล้วกัน นี่
อืม
สามเก้าหนึ่งสี่จุดห้านะครับ
สามเก้าเท่าไหร่นะครับ
สาม สามเก้าหนึ่งสี่จุดห้าครับ
เก้าหนึ่ง
สามพันเก้าร้อยสิบสี่จุดห้า อันนี้คือภาพของถ้าลงนะครับถ้าถ้าสมมุติว่าทองคำภาพ time frame สี่ชั่วโมงลงเนี่ยถ้ามันหลุด low อ่ะ คนจะได้ไม่ต้องกลัวลงมาตรงเนี้ย แต่มันก็ยังไม่น่ากลัวเพราะว่า Fibo นี่คือสีดำของ day ถูกไหมครับ
อืม
ถ้าลงมาตรงเนี้ยมันก็ยังไม่หลุดไง ถึงตอนเนี้ยเดี๋ยวต้องไปนั่งลุ้นอีกทีหนึ่งถ้ามันลงมาจริงต้องมาลุ้นอีกทีให้มัน
อืม
rebound อันนี้ย่อยลงไปอีกครับคนเพราะว่าคนไม่ได้เล่นแน่สี่ชั่วโมงมันใหญ่ไป
อืม อืม
ไปดูที่หนึ่งชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงเนี่ยภาพตอนนี้เป็นแบบนี้ครับ ผมตีหัวให้ดู หนึ่งชั่วโมงคือเป็นแบบนี้ แต่มันจะดูไม่ cluster กันเลยดังนั้นหัวนี้อาจจะไม่ใช่อาจจะต้องมานั่งใช้หัวใหม่นะครับเพราะว่า ตอนนี้หนึ่งชั่วโมงสร้างหัว Fibo ใหม่แล้วก็คือหัวตัวนี้
อืม
หัวใหม่คือตัวนี้นะครับเนี่ยมันจะมีการ cluster มากกว่าเช่นสมมุติว่าถ้าหนึ่งชั่วโมงมัน เขี่ยแตะ overbought แล้วลงนะสมมุตินะครับถ้ามันแตะแล้วเลี้ยวลงการลงของมันเนี่ยก็จะมาคืนนี้มันก็จะมาดึงเชงกันอยู่ตรงนี้ติดติดอยู่ตรงนี้เพราะว่าจะเหมือนกับว่าอัลกอริทึมของ time frame สี่ชั่วโมงมันจะทำงานว่าเฮ้ยทดสอบ low แล้วรอสู้ นะครับบวกกับ time frame หนึ่งชั่วโมงเนี่ยลงมาลงมาอ่า cluster กันมันจะมีแรงซื้อของอัลกอริทึมของหนึ่งชั่วโมงกับสี่ชั่วโมงตรงโซน
อืมอืม
สี่พัน นะครับแต่ว่าถ้าเอาไม่อยู่สุดท้ายมันก็จะไหลลงไปเรื่อยๆครับอาจจะลงมาแตะที่สามเก้า หกหนึ่งถึงสามเก้าเจ็ดสามจุดห้าแถวๆนี้
อืม
อันนี้เป็นการคาดการณ์นะครับแต่ว่าในความเป็นจริงเวลาเราเล่นจริงๆเราจะใช้ดูหน้างานว่าหน้างานเป็นยังไง อันนี้ย่อยไปอีกทีนึงอีกนิดนึงนะครับย่อยอีกนิดนึงขั้นสุดท้ายละ
อืม อืม
ที่คนเขาเล่นกันคือสามสิบนาที
อืม
นะครับเพราะสามสิบนาทีเนี่ยตอนเนี้ยลงมาตรงเนี้ยรูปแบบการเล่นตอนเนี้ยเรียบร้อยละหนึ่งไอ้สามสิบนาทีเกิดแท่งเทียนกับตัวคุณสามารถเปิด short ระหว่าง cut ได้ละ รูปแบบนะครับคุณสามารถเปิด short ระหว่าง cut ตรงนี้
อืม
นะครับเปิด short ระหว่าง cut ตรงโซนนี้ไม้แรกนะครับลองดูก่อน ไม่รู้จะได้ตังค์ไม่ได้ตังค์แต่เราอาจจะเปิด short ระหว่าง cut แล้วก็ดูการลงของสามสิบนาที ผมจะทำเป็นสีเขียวแล้วกัน นะ ดังนั้นภาพที่ ดูมีแนวโน้มมากที่สุด ถ้าจากตรงจุดนี้เกิด short แล้วไม่ break high แล้วนะ แล้ว สามสิบ นาทีเกิดอยากจะทิ้งลง มันก็จะไหลลงมาสักประมาณ สองร้อย
อืม
แถวแถว สี่พัน ทดสอบ low ประมาณนี้
อืม อืม
ครับ อันนี้คือเล่นสั้น นะครับ แต่ว่า ถ้าคนส่วนใหญ่บอกโอ้ยพี่แมนผมเล่นไม่ทันหรอก อันนี้มันถี่เกินไปผมก็ต้องบอกว่าถ้าอย่างนั้นคุณก็ต้องไปรอ day เลย รอ day ลง oversold แล้วก็ค่อยเริ่ม นั่งย่อยไปที่หนึ่งชั่วโมงแล้วรอจังหวะกลับตัวแล้วก็ค่อยซื้อเล่นขึ้น
อา <chuckles>
แต่ว่าถ้าถามผมโดยรวมผมว่าทองไม่ได้น่ากลัว
อืม
บิตคอยยังไม่น่ากลัวเลยบิตคอยที่ออกข่าวกันมาตอนนี้ว่าน่ากลัวน่ากลัวก็จริงๆก็ไม่ได้น่ากลัว
อืม
คนกลัวเพราะไม่รู้นะครับ
อืม อา
ประมาณนั้น ครับ
โอเค ชัดเจนมาก ๆ ครับ สไตล์การเทรดของพี่แมนวันนี้ logic ค่อนข้างที่จะคม แล้วก็พยายามหาจุดเข้าที่ได้เปรียบ เดี๋ยวผมสรุปให้เพื่อน ๆ ฟังอีกทีหนึ่งนะครับ วันนี้ขอบคุณพี่แมนมาก ๆ นะครับที่ให้ความรู้พวกเรานะครับ ก็ขอเรียนเชิญในรายการ
ได้ครับ
TFEX Station Live ใหม่ครับ สวัสดีครับพี่แมน อย่าลืมไปติดตามเพจพี่แมนนะครับ
ครับ
ที่ Stock Manday ครับผม
ครับ
สวัสดีครับ
Follow the money.